อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน map Anime Dimension เนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงอัปเดตเนาะว่ามีอะไรกันใหม่บ้างนะครับ แล้วก็โค้ดนะครับพี่ปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือ Extreme Dimension เป็นโหมดใหม่นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับโหมดนี้ก็คือเป็นโหมด Dimension ที่เราเล่นอะโหมด Story ตามปกตินั่นแหละนะครับเนาะเออแต่มีการปรับระดับให้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการลดการดูดเลือดของโหมดนี้เนาะเออคือง่ายๆ ปกติเราเล่น Dimension Mode อะตีปุ๊บเลือดแม่งเด้งใช่ไหมถ้าเรามีดูดเลือด แต่อันนี้นะครับบอกเลยว่าดูดกระจึ๋งหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราเล่นเนี่ยไม่หลบ skill ไม่หลบอะไรเนี่ยมีโอกาสตายได้เลยนะครับ และแน่นอนครับว่าโหมดนี้นะครับมีการสุ่มด่านในแต่ละวันเนี่ยที่ไม่เหมือนกันด้วยนั่นเองเนาะและโหมดนี้นะครับเขาก็ยัง fix ไว้อยู่ด้วยนะครับว่าเอ้ยหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถลงได้ สาม ครั้งเนาะที่ได้รับรางวัลเนาะอืมซึ่งพอเราครบ สาม ครั้งแล้วเนี่ยเราลงไปเนี่ยเราจะไม่ได้รับของรางวัลนะแค่ลงเอาสนุกเฉยๆนะ แล้วโหมดนี้นะก็ลงลงได้แค่คนเดียวนะครับอืมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยาก ซึ่งคลิปนี้นะครับพี่ก็จะ test ให้ดูด้วยนะครับว่าเอ้ยถ้าเราเข้าไปเล่นนะครับแล้วเราแพ้เนี่ยของรางวัลเราจะหายไปไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับ และแน่นอนครับว่าโหมดนี้นะครับจะมีระดับของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็น easy mode normal mode นะครับ nightmare mode แล้วก็ extreme mode นะครับจะได้รับของรางวัลไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราคำนวณให้แบบคร่าวๆเนาะตาม หนึ่ง วันเอ่อสามครั้งนะครับ easy mode นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ normal mode นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นะครับ nightmare mode นะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ และ extreme mode เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ เนาะเล่น สาม ครั้งต่อวันนะอืมก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดเจ้า Extreme Dimension นะ เดี๋ยวเราไป test ให้ดูนะว่ามันเล่นยากประมาณไหนนะครับแล้วก็ดูนะว่าสรุปแล้ว reward เราเนี่ยจะหายไหมถ้าเราลงไปแล้วแพ้นั่นเองนะครับหลังจากเมื่อกี้นะครับพี่ได้เข้าไปทดสอบแล้วแพ้ดูเนาะจะเห็นเนาะว่า reward เราไม่ได้ลดนะครับก็คือง่ายๆเขาบังคับให้เราชนะนะครับ reward เราถึงจะลดนั่นเองนะอืมซึ่งพี่ก็แนะนำเป็นตัวละครที่ทำ damage ดีๆนะครับ damage หนักๆนะครับเข้ามาเล่นเนาะเพราะว่าเออเราไม่สามารถลากทีละชุดใหญ่ๆได้มีโอกาสที่เราจะตายค่อนข้างเยอะนะพยายามลากเป็นชุดเล็กๆแล้วมาตีนะครับเป็นชุดๆเนาะเลือดเราจะได้ไม่ลดเยอะมากนะแต่ถ้าตัวเองของถึงนะครับหรือว่าแบบแน่นๆนะก็สามารถเคลียร์ได้เลยนะครับลากยาวๆได้เลยนะเออแต่ถ้าของไม่ถึงเนี่ยพี่แนะนำว่าเคลียร์เป็นชุดๆไปนะมันจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ โอเค จบสักทีนะคนดู ถือว่าค่อนข้างใช้เวลาเลยนะ เออ ถ้าเป็นไอ้เจ้าเซเบอร์อย่างเดียว พี่ก็อยู่ประมาณ สี่ นาที เป๊ะๆนะ ก็ลดไป ยี่สิบวิอ่ะ ก็ ไม่นานนะ สี่ นาที สี่ นาที ห้า นาทีตาหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลย ทีเดียวเลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าโหมด Extreme Dimension นะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่านะ ว่าจะเกี่ยวกับอะไรนะครับ เรื่องที่สองครับ ก็ไม่พ้นตัวละครใหม่เนาะ นั่นก็คือเจ้าสลาม แกนเสกนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคือร่างอะไรนะ เออ แต่เท่าที่ดู stat นะ เห็นไหม ตัวละครนะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังก่อนนะ ก็ skill หนึ่งนะครับ cooldown หกวินะครับ skill สองนะครับบวก speed นะ skill สามเนี่ยจะ reset cooldown skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ และ skill สี่นะครับผมเอ่อ จะเป็นการแบบไม่มี cooldown skill หนึ่ง หกวินาทีนะครับ นั่นก็คือสามารถ spam skill หนึ่งได้นะครับ ส่วน skill assist นะครับบวก attack นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบห้า วิ และ skill awake นะครับจะบวก damage ทุก skill ของเรานะครับ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ อืม skill นะไม่ได้คลิกซ้ายคลิกขวาต่อยนะครับผมเนาะอืมก็โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างเน้น skill แล้วเน้น spam skill นะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับหายังไงนะครับคำถามต้องมาแล้วนะครับแน่นอนครับว่าตัวนี้นะครับจะอยู่ในเอ่อ special gacha เนาะเออก็จะอยู่ในจำพวกตัวละครโหดๆสมัยก่อนนะเออมาอยู่ในนี้กันหมดนะครับ แล้วก็หาโดย Special Gem นะ ต้องบอกเลยนะว่าใครนะครับที่ยังไม่มีไอตัวที่เหลือเนี่ย น้องก็อาจจะได้เจอไอตัวอื่นแทนนะเวลาสุ่มเนาะแต่ถ้าน้องมีหมดแล้วเนี่ยน้องสุ่มมาเนี่ยการันตีออกมา น้องก็จะได้ริมูรุเลยนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็ต้องถามแล้วพี่คำนวณให้หน่อยว่ามัน ใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพี่จะเปิดเครื่องคิดเลขให้น้องชม ให้น้องดูนะแล้วก็อธิบายนะว่า มันสิ้นเปลืองขนาดไหนนะ ต้องบอกก่อนเนาะว่าเอ่อ การันตีเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้ทีละ สองร้อยห้าสิบ gem เนาะเราก็เอา สองร้อยห้าสิบ นะครับ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับอ่า แล้วเราต้องบวกอีก สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ้าวกดเกินอีก เราก็คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอ็ดไปเลยเนี่ยปุ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ เอ่อเพราะว่าทำไมถึงต้องบวก สองร้อยห้าสิบ เนาะเพราะว่าพอถึง หนึ่งร้อยห้าสิบปุ๊บมันจะให้กดอีกทีหนึ่งครับ มันจะประมาณนี้เลยนะ จะได้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับการันตีเจ้าเรมารุอ่าก็ประมาณนี้ และเดี๋ยวเราตีให้ด้วยนะครับ หนึ่งวันนะครับ เราเล่น Extreme Mode เนาะจะอยู่ที่ สี่ร้อย เออไม่ใช่ สี่ร้อย ห้าร้อยสี่สิบ อืมซึ่งก็เอา ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ หารลงไปเลยนะ เราจะได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้า แต่มันเป็นจุดเก้าเนาะ เราก็ตีไป เจ็ดสิบ ง่ายๆครับ น้องอยากได้ริมรูก็ เจ็ดสิบ วัน น้องก็สามารถได้รับมาแล้วเนาะ แค่นั้นเองนะครับผม แค่นั้นเอง <laughs> ดู ดู ดูไม่ยากเนาะ ก็แค่ เจ็ดสิบ วันนะครับผม เออ ก็ ก็เหนื่อยใช้ได้ แต่ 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 ใครแบบรวยอ่ะพี่ผม พอดีแบบบ้านผมรวย ผมต้องเติมเท่าไหร่พี่ถึงจะได้ตัวนี้ อ่า ก็เอา สามเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ หารก็ สี่พัน นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย ตรงเนี้ย สองหมื่นห้า ไอ้ สองพันห้าร้อย Robux เนี่ย อ่ะ หารไปเลยครับ จะเห็นว่าเราต้องเติม เก้า แพ็คนะครับ จุดสี่นะ พี่ก็จะตีกลมๆไปเลยครับ เป็น สิบ แพ็คนะ ก็เอาเป็น ห้า เอ่อ สองสี่เก้าเก้า คูณสิบ นี่ครับ อืม ก็ตีกลมๆอีกก็คือ สองหมื่นห้าพัน อ่า นั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเติม rate อะไรนะ แต่ถ้ามัน gift ได้ พี่คิดว่ามันก็ช่วยให้น้องสามารถมีโอกาสเติมได้นะ ซึ่ง ตอนแรกพี่ก็ว่าจะเติมเห็นบอก สองหมื่น อาร์ ไปปุ๊บพี่ก็แบบหน้าแห้งแล้วพี่ว่า เอ้ย ไม่ ไม่ละกันเนาะ เดี๋ยวฟาร์ม เจ็ดสิบ วันแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวแทนแล้วกัน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตตัวใหม่นะ ก็ มีแค่นี้จริงๆนะสำหรับเจ้าริมูรุ เดี๋ยวเราไป test ในห้อง test กันนะว่าตัวละครเนี่ยประมาณไหนนะครับ